เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องคะหมอลำค้างค่าเวทีค่าเครื่องเสียง เออนะคะ กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ เกิดการถกเถียงกันในโลกหมอลำวงการหมอลำพี่น้องขาก็ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเพิ่นได้นะคะโพสต์ลงในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่ ซึ่งกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ แฟนหมอลำเยอะมากที่สุดในประเทศไทย เพราะเป็นรวมนะคะ เป็นการรวมกลุ่มแฟนคลับหมอลำทุกคณะทุกวงในประเทศไทย เพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เกิดอะไรขึ้น หมอลำคณะขอนแก่น คณะที่มีตัวเลข เปิดวงเมื่อวันที่ แปด ค้างเงินเวที เครื่องเสียง ศิลปินแดนเซอร์ หัวหน้าวงหายเข้ากลีบเมฆ สำหรับโพสต์นี้พี่น้องค่ะอ้าวขอวิเคราะห์โพสต์นี้กันก่อนเนาะ หมอลำขอนแก่น ใครคือหมอลำขอนแก่นที่มีตัวเลข คำใบ้พี่น้องคะก็คือหมอลำขอนแก่นที่มีตัวเลข คณะหมอลำวงนี้นะคะ ผู้ใช้ Facebook รายนี้บอกว่าคณะหมอลำวงนี้ เพิ่นได้ค้างค่าเวทีกับค่าเครื่องเสียง หัวหน้าวงเนี่ยก็หายเขากีบเมฆไปเลยบ่มารับผิดชอบ หลายๆคนนั่นแหละค่ะก็เกิดการตั้งคำถามว่าหมอลำวงนี้เป็นใคร เป็นหยังเพิ่นคือบ่จ่าย เรามาอ่านทางด้านคอมเมนต์กันพี่น้องคะอ่ะสำหรับทางด้านคอมเมนต์วงใดเนาะครับ แล้วก็มีคนมาตอบวงนะคะ บอกว่าหนึ่ง สอง สาม วงใดเจ้หนึ่ง สอง สามก็ยังว่าหนึ่ง สอง สามอีหยังนี่ล่ะโอ้ยสอง หนึ่ง สามคืออีหยังล่ะหนึ่งเก้าเก้าตี้วงใดรอเคลียร์รู้ละ จัดโหลดงวดนี้สองหนึ่งสามแบบนี้ก็มีบอวงไหนอืมวงนี้เปิดฤดูกาลและปิดฤดูกาลในวันเดียวกันครับ และแต่ละปีก็จะมีเรื่องให้คนกล่าวขานตลอดครับ เออพี่น้องคะสำหรับคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าวงนี้เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลมื้อเดียวกัน แต่ละปีนี่สิมีเรื่องให้เล่าขาน ซึ่งอย่างที่บอกค่ะสาวไอบอกเลยนะว่าสาวไอบ่แน่ใจแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเป็นวงไหน ถ้าตามนะคะโพสต์ที่ผู้ใช้ Facebook รายนี้เราโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นหมอลำทำนองขอนแก่นและมีตัวเลข เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำนะคะ ผู้ใดรู้คอมเมนต์นะคะ มาบอกสาวไอเนี่ยเออสาวไอก็อยากรู้คือกันแต่ ขอร้องนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกคนนะ คอมเมนต์เป็นคำใบ้เด้อพี่น้องขาอย่าคอมเมนต์ชื่อวงหมอลำวงใดนะคะเป็นตัววงเต็มๆเลยนะคะเพราะว่า อาจจะเกิดการฟ้องร้องกันได้นะคะโดยเฉพาะคนที่เขามาเมนสาวไอเด้อค่ะสาวไอก็เป็นห่วง เอฟ ซี แฟนคลับนั่นล่ะ คอมเมนต์นะคะแบบเป็นในๆก็พอเนาะเออเป็นอักษรย่อพอให้ได้เดาประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับประเด็นนี้เนาะพี่น้องคะความคิดเห็นสาวไอก็คือนะอันดับแรกเลยอยากให้นะคะคนที่โพสต์เนี่ย เพิ่นคุยกันกับหมอลำที่มีปัญหาสะก่อนเคลียร์กันสะก่อนนะคะบ่แน่ใจว่าเพิ่นเคลียร์กันหรือยังแต่ถ้ายังไม่เคลียร์เนี่ยอยากให้เพิ่นไปเคลียร์กันซะก่อนอยากให้ไปเคลียร์กันหลังบ้านบ่อยากให้มาโพสต์ประจานกันแบบนี้หนึ่งนะเสียหายทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัววงหมอลำเนาะก็บ่อยากให้เกิด เอ่อคือไม่อยากให้ผิดใจกันเนาะบ่เกิดบ่อยากให้เกิดความขัดแย้งเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานร่วมอาชีพเดียวกันเนาะค่ะร่วมอาชีพหมอลำเดียวกันนี่ก็บ่อยากให้มีปัญหากันคุยกันสากลคุยกันหลังบ้านสากลบ่อยากให้ออกมาโพสต์แบบนี้เออซึ่งก็บ่รู้ว่าความจริงแล้วนะเรื่องจริงเป็นอะไรยังไงด้วยนะประเด็นที่สองซึ่งสาวไอก็บ่แน่ใจว่าคนที่โพสต์เนี่ยคือความจริงเนี่ยเป็นความจริงมากน้อยเพียงใดและวงหมอลำวงนั้นเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเคลื่อนไหวจังใดพี่น้องคะก็รอติดตามกันว่าหมอลำวงนั้นนะคะที่เพิ่นถือกล่าวถึงเนี่ยเพิ่นเพิ่นฮู้โตแล้วล่ะอืมเพิ่นจะออกมาตอบโต้แบบใดจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงนะคะหรือจะมาชี้แจงประเด็นนี้ว่ายังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะเราก็ต้องให้นะคะโอกาสฝ่ายนั้นด้วยแล้วก็ฟังฝ่ายนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย คุยกันซะมากกว่าไม่อยากให้เกิดนะคะประเด็นพิพาทกันเลยสำหรับวงการหมอลองหมอลำนี่ล่ะพี่น้องคะอยากให้ทำงานร่วมกันไปอีกเนาะเพราะปีหน้าก็ต้องจ้างกันอีกต้องมีงานร่วมกันอีกเนาะพี่น้องคะไม่อยากให้ทำแบบนี้เลยส่วนถ้าวงนั้นพี่น้องคะเพิ่นเฮ็ดอีหลีเนี่ยก็อยากให้เพิ่นเนาะ ฟ้าวนะคะมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นอันนี้อีหลีน่ะพี่น้องก็อยากให้เพิ่นน่ะฟ้าวมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายเพราะว่า เอ่อทางด้านเวทีทางด้านเครื่องเสียงเพิ่นเองเนาะเพิ่นก็ต้องลงทุนนะคะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างค่ะวงหมอลำแต่ละวงเนี่ยมันมีการลงทุนมันขับเคลื่อนด้วยเงินถ้าบ่มีเงินเพิ่นก็ไปต่อลำบากเพิ่นก็บ่มีเงินมาขับเคลื่อนมาบริหารทางด้านของเพิ่นคือกันอืมสิบอกว่าจั่งใดล่ะคะพี่น้องคะอยากให้ทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันด้วยดีเออว่า ปัญหาทางด้านหมอลำวงวงนั้นเพิ่นติดปัญหาเรื่องอะไร หรือยังไงเนาะก็อยากให้มาเคลียร์กับทางนี้ ส่วนทางด้านทางนี้ก็อยากให้อะลุ่มอล่วยกับทางนู้นบ่อยากให้มาโพสต์แบบนี้ละอันประเด็นแรกเนาะอยากให้คุยกันก่อน พอถึงที่สุดแล้วเรื่องแบบนี้สาวไอคิดว่าน่าจะมีสัญญาการว่าจ้างกันอยู่แล้วล่ะ ซึ่งเราสามารถใช้สัญญานั้นนะคะไปฟ้องร้องที่ศาลเรียกค่าเสียหายกับวงหมอลำวงนี้ได้เนาะก็บ่อยากให้นะคะทำลายชื่อเสียงกันแบบนี้เลยนะคะ ก็บ่อยากให้นั่นล่ะผิดใจกันไปมากกว่านี้เนาะเออคุยกันดีๆ ตกลงกันดีๆซะก่อนอืมซึ่งเคสนี้พี่น้องคะสำหรับหมอลำวงนี้กับผู้ทำเวทีแล้วก็เครื่องเสียงท่านนี้ที่ได้โพสต์เอาไว้แบบนี้เนาะก็เป็นเคสศึกษาเป็นเคสตัวอย่าง ก็บ่อยากให้หมอลำนะคะ วงอื่นนะคะ ปฏิบัติแบบนี้เออบ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้เกิดขึ้นอีกในวงการหมอลำเนาะถ้ายังไงมีการว่าจ้างกันก็อยากให้มีสัญญาว่าจ้างจะได้นะคะ สบายใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดกันเกิดขึ้นอืมเว้าง่ายๆก็อายเขาเนาะพี่น้องขาเออเนาะไม่อยากให้นะคะมาโพสต์กันแบบนี้อะไรแบบนี้เลยเนาะอายเขาวงการหมอลองหมอลำของเฮาอืมสำหรับมื้อนี้พี่น้องคะสาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ